รีวิวค่าพลังคลาสสิกตำนาน Zlatan มาพร้อมกับสิ่งอย่าง Phenomenal Finishing และสกิลใหม่อย่าง Will Power นะท้าวตารวม booster ที่109แต่ว่ารำทัน 110 ได้นะครับโอ้โหค่าพลังตอนนี้โคตรเฟ้อนะบอกเลยว่า 110 นี่คือสูงที่สุดแล้วนะไม่มีใครสูงกว่าปากก๊อตแล้วนะตั้งต้นมา109นี่ก็เวอร์แล้วนะฮะค่าพลังที่เป็นจุดเด่นจะเป็นเรื่องของการทำเกมรุกนะ speed ต้นเนาะยิงแรงนะเสียดายนะความเร็วน่าจะ 90 นะแล้วก็ความแข็งแกร่งนะแต่ว่าการกระโดดเนี่ย89 นะฮะจบสกอร์ค่อนข้างคมอยู่นะ 98 นะครับในส่วนการเลี้ยงบอลครองบอลนะครับตั้งลูกโหม่งนะฮะตั้งเตะปั่นโค้งความอึดนะความเร็วเนี่ยก็อยู่ระดับสีเขียวนะก็ถือว่าโอเคทั้งนั้นเลยมาเปรียบเทียบกับกองหน้าตัว 108 อย่างหลุยส์โซเลสดูบ้างนะครับก็ที่จะ Zlatan ดีกว่าจะมีทำเกมรุกดีกว่านะจบสกอร์คมกว่าแล้วก็นี่นะครับอากาศยานเนาะที่ค่อนข้างดีกว่าเยอะซึ่งไม่แปลกนะ Zlatan เนี่ยตัวสูงใหญ่นะอากาศยานแกดีอยู่แล้วส่วนค่าพลังที่เหลือเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการเลี้ยงบอลจ่ายบอลนะครับตั้งเตะปั่นโค้งความเร็วความพลิ้วความคล่องเนี่ยก็จะเป็นหลุยส์โซเลสดีกว่านะก็ได้เทียบกันนะผมว่าความเล่นง่ายเข้ามือยังไงก็น่าจะเป็นพวกตัวอย่าง meta อย่างพวกหลุยส์โซเลสมากกว่ามานี่ผมขอลองเปรียบเทียบกับเดลเปียโรนะครับอันนี้ play style เหมือนกันเป๊ะเลยคือ Fox in the Box นะถ้าเทียบกัน Zlatan จะคมกว่าบวก2แต่ว่าตั้งเตะปั่นโค้งก็จะเป็นรองเยอะนะและจุดหนึ่งที่ดีกว่าชัดๆเลยก็เหมือนกันนะเหมือนหลุยส์โซเลสคืออากาศยาน Zlatan จะดีกว่าค่อนข้างเยอะนะครับส่วนนอกนั้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นก็เหมือนกันเลยเหมือนหลุยส์โซเลสนะเลี้ยงบอลครองบอลนะความพลิ้วความคล่องความเร็วการจ่ายบอลอ่ะก็จะสู้พวกเดลเปโรไม่ได้นะถ้าเทียบกันความเล่นง่ายนะผมว่าก็ยังยกให้เป็นพวกเดลนะถึงแม้ว่า overall ต่างกันแบบเยอะนะแต่ว่าไส้ในอ่ะรู้สึกเหมือนพวกเดลจะดีกว่านะ อ่ะนะครับสำหรับวิธีการเปลี่ยนค่าพลังของ Zlatan นะให้ดีขึ้นเก่งขึ้นสุดขึ้นแล้วก็ไปอยู่ที่ 110 นะครับ booster ง่ายๆเลยถ้าเป็นกองหน้าเนี่ยไม่ต้องคิดเยอะเลยคือ boost striker นะเราลงทีมใช้กับ boost โค้ชเนี่ยคาเปโลอย่างเงี้ยก็ 110 นะครับเดี๋ยวลอง booster ตัวอื่นอย่างเช่น boost อาริอัลโอ้ boost อาริอัลเนี่ยไม่ถึงแล้วนะครับก็ต้องเป็น boost striker นะ110 แล้วก็เปลี่ยนโค้ชได้นะจะเป็นพวกโค้ชแบบอย่างเงี้ยนะครับโค้ช AC อย่างงี้ก็ได้นะโค้ชเบคเคนเนี่ยโค้ชเกมบุกรวมถึงโค้ชยุคเก่าอย่างอินซากินะที่เป็นโค้ช88นะไม่ 89ก็ทำให้ Zlatan อยู่ที่ 110 นะครับ110 ค่อนข้างง่ายนะในส่วนของการโมเครื่องหรือปรับเปลี่ยนค่าพลังเนี่ยเราสามารถลดปรับเปลี่ยนค่าพลังได้อยู่นะก็ Zlatan เนี่ยยังปรับค่อนข้างง่ายนะครับอ่ะลด shooting ลงไปด้วยเพราะว่า shooting มันเยอะไงแต่ว่า shooting ใครที่อยากจะได้แบบคมจะจัดคมมากๆเลย finishing 100อ่ะก็อัพ auto ได้เลยนะแต่ผมว่าคมเกินไปมันก็แบบอาจจะยิงไม่ได้แม่นอะไรมากๆหรอกนะคมประมาณ 99 ก็พอแล้วเนี่ยเพิ่มอากาศยานไปทั้งหมดเลยก็ได้นะแบบทำให้การกระโดดมันแต่หลัก 90 หรือถ้าเกิดใครที่คิดว่าอากาศยานประมาณแบบเท่านี้เหลือ 2 แต้มไปเพิ่มอย่างอื่นก็ได้นะจะเพิ่ม dribbling อย่างเงี้ยก็ได้เช่นกันนะ110 เหมือนเดิมนะในเรื่องของสกิลนะครับก็มีสกิลใหม่อย่าง Will Power ซึ่งผมก็ยังไม่ชัวร์นะว่าสกิลใหม่เนี่ยมันจะโหดมากน้อยแค่ไหนแต่ก็เป็นสกิลที่ช่วยในเรื่องของการยิงนะเท่าที่อ่านมาแล้วนะครับแต่ว่าก็ยังไม่รู้ว่าของจริงอ่ะมันจะโหดไหมนะก็ใครที่ลองไปอ่านแปลไทยมาคิดว่าก็อาจจะยังงงๆแหละต้องลองเล่นจริงถึงจะรู้นะถ้าเกิดเอาแบบที่เขาขาดเลยนะครับก็ผมว่าขาดสกิลเลี้ยงบอลนะไม่มีสกิลเลี้ยงเลยอ่ะเพิ่มพวก double touch Marseille turn sole control ไปแค่นี้ผมว่าแกโหดแล้วนะครับสำหรับ overall Zlatan ตอนนี้เป็นตัวที่มีค่าพลังสูงที่สุดในเกมหูเรียกว่า 110 อ่ะในอนาคตผมว่าต้องมีตัว 110 ตามออกมาแน่นอนนะครับ Zlatan น่าจะมานำร่องแล้วแต่สำหรับผมนะ Overall เยอะจริงแต่ไส้ในอ่ะผมว่าดูแบบเรียบเลยนะ คือโอเคดูสวยไหมก็ดูสวยมี 90 หลายอย่าง แต่แบบถ้าอย่างที่ผมลองเทียบให้ดูกับพวกโซเลสเดียลเปโลอย่างเงี้ยหรือสายเดียวกันเดียลเปโลเลยเนี่ยค่าพลังก็ยังดูสู้เดียลเปโลไม่ได้นะ มีดีกว่าชัดๆก็แค่อากาศยานส่วนนอกนั้นอ่ะก็สู้ไม่ได้นะ ส่วนตัวผมว่าได้มาจริงผมว่าแกน่าจะแบบก็โอเคน่าจะเก่งนะ แต่ว่าคงน่าจะยังไม่เป็น meta นะ เอานี้แค่วิเคราะห์จากค่าพลังนะครับ เดี๋ยวยังไงก็เดี๋ยวต้องลองเล่นจริงอีกทีแหละ